สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรากำลังจะไปเล่นหิมะกันนะคะ เพราะว่าเมืองที่เกดอยู่เนี่ยหิมะแรกนะคะ ตกแล้วเมื่อวานนะคะ เราก็เลยจะออกไปเล่นหิมะกัน ซึ่งเป็นการเล่นหิมะครั้งแรกของโคไรเลย แล้วก็เป็นครั้งที่3ของเกด <laughs> เกดไม่ค่อยชอบไปแบบว่าเล่นหิมะเพราะมันหนาวเกดขี้หนาวนะคะ ก็เลยไม่ค่อยไป คือเมืองที่เกดอยู่เนี่ยมันก็มีหิมะตกเหมือนกัน เวลาหนาวก็หนาวมาก แต่ว่าบ้านเกดเนี่ยตรงจุดที่บ้านอะอยู่ในเมืองมันจะไม่มีหิมะนะคะ มันจะตกอยู่บนเขาหลังเขาห่างจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยพอหิมะตกเขาก็จะแห่กันไปบนเขาไปเล่นหิมะกัน เราก็ เห็นเขาไปก็อยากไปด้วยนะ <laughs> เราก็เลยจะไปเล่นหิมะนะ แล้วก็พาโคไรไปเล่นหิมะด้วยนะคะ ก็ออกจากบ้านมาได้ประมาณ10นาทีฝนก็ตกนะคะ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นู่นเนี่ยมันจะฝนตกหรือไม่ตกนะคะ ถ้าเกิดตกก็คงจะไม่ได้เล่นเนาะ มันก็คงจะละลายไปกับฝนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะ ทุกคนไม่รู้เลยว่าจะไปเจออะไรบ้างนะคะ <laughs> เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นจุดใหม่เรายังไม่เคยไปนะคะ ปกติเวลาเราไปเล่นเราก็จะไปเล่นบ้านเกิดแม่สลิม คือที่บ้านฟาร์มอะไรเงี้ย ตรงนั้นที่บ้านเรามันก็มีหิมะตกเราก็จะไปเล่นตรงนั้น แล้วก็ เกดยังไม่เคยไปแบบจุดท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปดูเนาะ อะไรจะไปเล่นหิมะครั้งแรกเหรอคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม ใครก็ห่อเป็นแหนมเลยนะคะ ข้างในก็คือ3ชั้นไปเลย ลูกตื่นเต้นไหมลูกจะได้เล่นหิมะครั้งแรกอะ ง่วงนอนนะคะ คือเขาจะหลับแล้วอยู่ที่บ้านอะเกดก็ปลุกมายังไม่ให้นอนให้มานอนบนรถ เพราะว่าถ้าเกิดเขาหลับเนี่ยเขาจะหลับยาวนะคะ นอนนะคะ หลับนะคะ นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ เรามาแวะเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเขาเนี่ยมันจะไม่มีปั๊มเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะไม่มีอาหารไม่มีเสบียงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะโคไดค่ะ <laughs> โคได สลิมนะคะ เข้าไปซื้อขนมน้ำอะไรนิดหน่อยนะคะ ราคาน้ำมันที่ตุรกีก็พอๆกับที่ไทยนะคะ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เรียกว่าเท่ากันแหละ แล้วก็ปั๊มน้ำมันที่นี่นะคะ ก็เหมือนบ้านเราเลย ก็คือเรามาจอดรถแล้วก็พนักงานจะเติมให้ แล้วเราก็เข้าไปจ่ายตังค์ในซูเปอร์นะคะ ถ้าเกิดเราจะจ่ายกับบัตร แต่ถ้าเกิดจ่ายเงินสดก็จ่ายกับพนักงานได้เลยนะคะ ซึ่งต่างประเทศอะหลายๆประเทศเนาะเขาจะไม่มีพนักงานมาเติมให้เรานะคะ ก็คือเรามาจอดรถแล้วเราก็เติมเอาเอง แต่ว่าตุรกีเนี่ยก็มีพนักงานมาเติมให้เหมือนที่ไทยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ขับรถขึ้นมาบนเขานะคะ สูงมาก แล้วก็หมอกหนามากนะคะ แน่ คือมองลงไปไม่เห็นข้างล่างเลย คือจริงๆมันก็ไม่ไกลมากนะคะ เราขับรถขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่ว่าวันนี้มันฝนตกแล้วมันก็หมอกเยอะมาก เราไม่สามารถขับรถเร็วได้นะคะ คือต้องค่อยๆไต่ไป เพราะว่ามันมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย มันมองเห็นแค่แบบในระยะ100เมตรอะไรแค่นี้นะคะ เรามองไม่เห็นไกลกว่านั้น เราก็เลยต้องค่อยๆไปนะคะ ทุกคนคะ <laughs> เรามาจอดอยู่กลางป่านะคะ เราไม่สามารถไปต่อได้ ทุกคนเห็นหมอกไหม คือหมอกมันเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ไม่อยากเสี่ยงไป แล้วคือเราก็คิดว่า คือตอนนี้มันบ่ายสองมันยังมืดมาก แล้วคือเราขับรถไปเนี่ย ให้ดูให้ดูให้ดู คือในกล้องมันยังมองเห็นนะคะ แต่ว่าในรถเนี่ยเรามองเห็นแค่ตรงนั้นอะประมาณ100เมตร ในระยะสายตาเราไม่สามารถมองเห็นไกลมากกว่านั้น แล้วคือทางมันก็จะเป็นเขาเป็นเหวขึ้นไป แล้วก็โค้งโค้งโค้ง มันค่อนข้างอันตราย เพราะว่าสลิมก็ไม่ชินเส้นทางนะคะ เราก็กลัวมันจะเกิดอุบัติเหตุ เราก็เลยคิดว่าเราจะโอนรถกลับบ้านนะคะ <laughs> เราไม่ไปแล้ว เดี๋ยวรอวันที่อากาศมันโอเคกว่านี้นะคะ เราก็ค่อยไปหรือไม่ก็ ถ้ามันมีหิมะตกอีกรอบนึง เดี๋ยวมันก็จะตกอีกเรื่อยๆแหละ หน้าหนาวนะคะ เราก็อาจจะพาไปเล่นที่บ้านที่เดิมที่เราเคยไปไปบ้านแม่สลิมบ้านฟาร์มนะคะ บ้านเรา ตรงโน้นดีกว่านะคะ คนขับของเรา
สวัสดีครับ
<laughs> คือนี่เดี๋ยวให้ดูในป่านะคะ ทุกคนมันคือป่าสนนะไกล หลับนะคะ นี่ คืออากาศมันเหมือนแบบในหนังมากเลยอะน่ากลัวมากเลย บรรยากาศมันเหมือนแบบในหนังมากเลยทุกคน มันเหมือนในหนังแบบหนังผีอะที่ เหมือนเขาเรียกว่าหนังซอมบี้อะค่ะ ที่แบบมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะมันมีแต่ต้นไม้แล้วมันก็เงียบสงบมากไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรมีแต่ป่าสนนะคะ แต่ว่าอากาศไม่หนาวเท่าไหร่ แต่ก็หนาวอยู่ เอ้ย สวยอะทุกคนมันเหมือนแบบมันอยู่ในอีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่ง ที่แบบว่า บอกไม่ถูกเหมือนกัน มันมีความรู้สึกแบบว่า บอกไม่ถูกอะมันขลังอะ <laughs> ซึ่งตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นป่าสนแต่จริงๆ ถ้าหลังฝนตกแดดออกนะคะ มันก็จะมีเห็ดด้วยนะเขาก็จะมาเก็บเห็ดกัน ซึ่งเวลาหน้าร้อนเนี่ยคนเขาก็จะมาเที่ยวตามป่าตามเขาปิกนิกเดินเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กันเนาะ เป็นกิจกรรมของคนตุรกีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็นร้าน BBQ นะคะ เป็นร้านปิ้งย่าง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เกดมาร้านปิ้งย่างแบบนี้ที่ตุรกีนะคะ คือเราก็สั่งเนื้อมาแล้วก็เขาจะมีเตาให้ทุกโต๊ะแล้วเราก็มาปิ้งเอาเองนะคะ เหมือนบ้านเราคือบ้านเรามันก็มีแบบทั่วไปปกติใช่ไหมคะเหมือนร้านแบบหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่ มันไม่ค่อยมีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะไปที่ร้านแล้วก็สั่งเป็นจานที่เขาแบบปิ้งให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เกดจะมาร้านแบบนี้นะคะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันมีชั้น 1กับชั้น2เราอยู่ชั้น2ข้างบนนะคะ นี่มันก็จะมีเตา
Pardon. Bir tane de bebek sandalyesi alabilir miyim? Var mı?
ซึ่งถ้าแบบปกติเป็นบ้านเราใช่ไหม เตาย่างก็จะอยู่แบบกลางโต๊ะ แล้วเราก็จะปิ้งไปกินไปนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเป็นแบบนี้ อะไรก็มีเก้าอี้ประจำตำแหน่งนะครับ ใช่ไหม อะไรหิวไหม ชิว <laughs> ใครมองกล้องไหม ไม่สนใจนะคะ สนใจโต๊ะนะคะ โต๊ะมันมีลาย นี่ ลูกจะกินอะไร กินอะไรคะ กินเนื้อย่างไหม เกดไม่ล็อกนะคะทุกคน เพราะว่าเขากัดสายนะ แล้วก็เรากลัวมันไม่สะอาดไม่รู้ใครใช้บ้างนะคะ ก็เลยไม่ล็อกเขาก็คงไม่ตกหรอก นี่นะคะที่เราสั่งมานะคะ เราสั่งมานิดหน่อยก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวค่อยทยอยสั่งเรื่อยๆ ก็มีเนื้อนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ซึ่งเขาจะไม่หมักอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศพริก แล้วก็หอมใหญ่เป็น อันนี้ฟรีนะคะ ชิ้นนี้เราจะเอาไปย่างก่อนนะคะ ให้โครายจะไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ราดด้วยน้ำมันพริกนะคะ แบบเผ็ดๆนะคะ เป็นเครื่องเคียง กับสลัดผักนะคะ นี่ พ่อครัวของเรา <laughs> กินมะเขือเทศเหรอครับ เราไม่ได้เอากระเป๋ามาจากในรถนะคะ ผ้ากันเปื้อนไม่มีก็เลอะเทอะไปเลยไม่เป็นไร อยากได้น้ำจิ้มแจ่ว อยากให้ขนมปังไปปิ้ง หอมใหญ่ย่างนะคะ เขาจะไม่มีน้ำจิ้มนะคะทุกคน อะไรลูก <laughs> อารมณ์ดีเหรอคะ อิ่มแล้วมันอารมณ์ดีเหรอคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ นี่เขาก็มีผลไม้ให้นะคะ หลังจบมื้ออันนี้ฟรีนะคะ แล้วก็สั่งของหวานเป็นฟักทองเชื่อมนะคะ ราดด้วยซอสงามากินนะคะ แล้วก็กินกับชา อันนี้ก็คือเมนูฟักทองเชื่อมนะคะ ทุกคนเป็นฟักทองตุรกีลูกใหญ่มาก ลูกแบบ 20-30 โลนะคะ แล้วก็มาเชื่อม ใส่น้ำตาล แล้วก็ราดด้วยซอสงานะคะ แล้วก็ มีถั่วข้างบนนะคะ ถั่ววอลนัทนะคะโรยหน้า ฟักทองบ้านเขามันจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เหมือนฝอยทองนะคะนี่เป็นใยๆเส้นๆนะคะ มันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะ ฟักทองตุรกีก็คือเอาทำกับข้าวไม่อร่อยเลย ต้องเอาทำของหวานเท่านั้นนะคะ เรากินแอปเปิลนะคะ อิ่มมากทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราสั่งเนื้อไปรอบแรก 400 กรัมนะคะ 4 ขีด ไม่อิ่มนะคะ แล้วก็สั่งไปอีก 6 ขีดนะคะ เท่ากับ 2 คนกินเนื้อไป 1 โล 1 ขีด แล้วก็ไก่อีก 2 ขีดนะคะ ผักสลัดอีก แล้วก็โยเกิร์ตอีก อิ่มมาก <laughs> แล้วก็มีผลไม้ของหวานอีกนะคะ กินเยอะมากเลยอะ อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน ฝนตก <laughs> เห็นไหมฝนตกเนี่ย โอ้โห กลับมาแล้วครับ
Kap kap.
<laughs> ค่ะ
True.
No
<laughs>
<laughs> แล้วก็กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าฝนตกหนักมาก หนักแบบว่าพายุเลยตกแบบว่า มองไม่เห็นทาง <laughs> ใช่ไหมลูก
Ee.
โคไลบอกใช่ ฝนตกหนักมากจริงๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปเล่นหิมะเลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะ มันมีแจ้งเตือนภัยในเพจในของกลุ่มเมืองที่เราอยู่นะคะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยตรงที่เราจะไปกันวันเนี้ยหิมะจะสูงขึ้นอีก1เมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปก็ให้ระวังด้วย เพราะว่าเดี๋ยวหิมะมันตกแล้วมันจะท่วมทางเราจะลงมาจากเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกว่าอันตรายอยู่ ซึ่งก็คิดว่าคงจะไม่ได้ไปเล่นหิมะแล้วแหละ ใช่ไหมลูก ปีนี้ลูกก็ไม่ต้องเล่นหรอกเนาะ จริงๆเกดก็ไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่ เพราะว่าเกดขี้หนาวนะคะ ทุกคนขี้หนาวมาก เลยไม่ค่อยชอบไปแบบว่าเล่นหิมะ แต่ว่าปีนี้ก็อยากไปอยากจะพาโครายไปนะคะ เอ้ย อ้าว ลูกกัดจุกหลอกด้วยเหรอ เขาไม่ดูดนะคะ เขาจะกัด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  <laughs>
Koray. Koray.
แกล้งแกล้ง แกล้งนิ่งแกล้งนิ่ง
Yemin ettim.
ก็เลยไม่อ้วกใส่หน้าไปเลยอะลูก
Ah.
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ไปติดตาม follow fanpage Instagram เกตุ Ozmen ด้วยนะคะ แล้วก็ Instagram แอมเซลิมด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย